สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ เห็นซี้นบ่ครับ ซี้นเนื้องัวนะครับ เนื่องจากว่าอีแม่เบื่ออาหารนะครับ ผมก็เลยว่าสิเฮ็ดส้มงัวไว้ให้เพิ่นทอดกินนำข้าว เพิ่นเบื่ออาหาร เบื่ออาหาร ฉีดยาไปสองสามเข็ม ยังบ่อยากกินข้าวอยู่นะครับ ก็อยากกินอาหารแสลงแสลงจักหน่อย มันจั่งสิแซ่บ อุปกรณ์ในการเฮ็ดก็มี หนึ่ง เนื้อนะครับ เนื้องัว ครึ่งโลบ่นี่ สอง กระเทียม สาม เกลือนะครับ เท่านี้ล่ะ แล้วก็ถุงห่อ เชือกมัด กะละมังคั่น คั่นใส่กันครับ แล้วสิฟักเนื้อ แล้วก็สิว่า คั่นให้มันเข้ากัน แล้วก็สิห่อ
มึงอยากมึงก็เลือกลูกชิ้นลูกเสียงห่อไว้ก็เอา
เออ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินนะครับ เดี๋ยวซอยเนื้อเป็นตอนๆ แล้วค่อยสิฟักละเอียดนะครับ แล้วค่อยสิคั่นใส่เกลือ ขาดอย่างหนึ่งเด้อแม่เด้อ ขาดข้าวเหนียว เออ ให้แม่หาข้าวเหนียวมาให้นะครับ ซอยแล้วบัดนี้ก็สิสับละเอียดนะครับ สับละเอียดแล้วก็สิคั่นปรุง จั่งสิห่อใส่ถุงพลาสติกนะครับ หมักไว้จักมื้อสองมื้อนะครับ เพื่อให้มันเป็นส้มนะครับ ฟักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็สิ ปรุงคั้น ครับให้มันเป็นส้มนะครับ ใส่กระเทียม6กลีบนะครับ6กลีบ <laughs> กระเทียม6กลีบ ทุบนะครับ ทุบบ่ให้ละเอียดปานใดบุบๆนะครับ ทุบในถุงพลาสติกนะครับ วิธีเฮ็ดนะครับ แม่บอกว่า ให้ผอง มันก่อนเอาถ้วยนี่ผองคือตวงก่อนนะครับตวง ได้เนื้อ2ถ้วย นะครับ เนื้อ2ถ้วยกว่าๆหน่อยนึง เกลือก็ต้องเป็นก้นถ้วย2ก้นถ้วยบ่แม่เกลือ2ก้นถ้วย
อืม
นะครับผสมกันนี่คือสูตรของเพิ่นกระเทียมกะ
เขาจะเก่าก็เฮ็ดจั่งซั้น
เฒ่าตะเกาเพิ่นเฮ็ดจังซั่นนะครับเฮ็ดส้มเนื้อเฒ่าโบราณ
เขาโบราณ
เกลือ1ก้นถ้วย1ก้นถ้วยแล้ว เนื้อ1ถ้วย2ถ้วยเกลือ อย่างละก้นถ้วยเนาะแม่เนาะ
อืม เอาอีกก้นถ้วยหนึ่ง
อีกก้นถ้วยนึงนะครับเดี๋ยวมันก็สิผองลงอีกคำว่าผอง ก็2ช้อนชาละประมาณ
อืม
นะครับแน่ใน2ก้นถ้วยอันนี้ก็น้อยเดียวก็ใส่อีกจักน้อย
อืมก็ใส่จักหน่อย
นั่น
อืม
นะครับ
ของข้าเขาเฮ็ดบ่น้อยจั่งซี้ล่ะเฮ็ด
ที่แม่บอกนะครับสูตรที่แม่ เข้าเด้แม่ใส่หลายปานใดข้าวเหนียว
อย่างนี้
ไปล้างได้ เข้ามาบัดนี้ นี่ผองคำว่าผองคือตวงนะครับ กระเทียม6กลีบนะครับ ให้แม่สิเอาเข้ามาใส่ นี่คือถุงที่สาดใส่เนื้อมานะครับปีน ใส่สวมมือคั่นเลยครับ ข้างในนะครับ ปีนมา เอามือสวมด้านนอกปีนมาคั่นเลย คั่นให้เข้ากัน นะครับอันนี้บ่ทันได้คั่นนะครับร้อยแม่เอาเนื้อเอา แม่เอาอันข้าวเหนียวมาใส่ เดี๋ยวผมสิคั่นเอง นะครับ นี่แม่เอาน้ำใส่ข้าว
มันก็ได้ดอกเนาะ
ส่ำนี้ก็ได้ ใส่พอเปียกๆ เรามาเลยบัดนี้ คั้นเอง ปึ๊บ มา นะครับ พอแล้วนะแม่เนาะ บาดนี้สิคั้นเด้อบาดนี้
คั้นเลย
พี่น้องครับ คั้นจนแล้ว โอ้ สีเบิ่งเป็นส้มคามือ แซ่บแซ่บ เดี๋ยวเฮ็ดเป็นก้อนให้อีแม่ห่อ นั่นอีแม่ห่อเตรียมไว้แล้วนะครับ เริ่มนะครับ อีแม่เริ่มห่อแล้วครับ นั่น เห็นปอบ่น่ะ ฮัดจังใดก็ฮัด หุ้มแน่นๆ ครับ แน่นๆ เด้อ ให้แม่ห่อเอง ทำเองกินเอง ไม่เกรงใจใคร ห่อที่หนึ่ง พับมุมเข้าไป พับตัวนี้เข้าไปอีกแม่ พับปลายมันนี่เข้าไป ปลายเชือกก็ปลายปอนี่
ก็
บ่เป็นหยัง อันที่สองครับ เอาวางเลยเนาะ บึ้ม เอ้ย หอมไงพี่น้อง หุ่มบ่เนาะวันนี้เนาะ <laughs> พันแน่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 นกว่านั้น เอาละ พับบัดนี้ แน่นๆ อัดลงไป เนี่ยอากาศเข้า อย่าให้เกิดช่องว่าง บีลงไป เรียบร้อยครับ อันที่สองครับ เนี่ยล่ะ ผมเป็นคนคั้น อีแม่เป็นคนห่อเด้อพี่น้อง หมกกินกะแซ่บ ปิ้งกินกะแซ่บนะครับเด้อ ถ้ามันเป็นแล้วนี่ เจริญอาหารมันจะมีรสเปรี้ยวๆ ส้มๆ เนาะแม่เนาะ หอมๆ เนื้องัว ฮัดแน่นๆ ปอของบืด วางไว้ บาดนี้ พอไป บ่พอเอาอีก พอแล้วครับ ก้อนที่สามนะครับ จึ๊บ เอ้ย แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย พูดอะ ส้มงัวครับ โอ้ย หอมหลาย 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 มาเด้อพี่น้อง มื้อเดียวก็เป็นครับ หอม <laughs> เสือหิว เสือหิวหอมเนาะแม่เนาะ
หอมก็เฮ็ดกินโลดเป็นหยัง
อ๋อ
คือบ่มัดเหลี่ยมๆ คือเขาเฮ็ดขายงามๆ เนี่ยคุณยาย
เอาบ่เฮ็ดขาย ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เฮ็ดส้มงัว สอง สี่ หก แปด เก้า ได้เก้ามัดนะครับ เก้าดี 10 ดีเนาะแม่เนาะ
เอาอีกแล้ว
เก้าดี 10 ดี มื้อนี้เฮ็ดแล้วก็ให้เอาไว้ในอุณหภูมิปกติ 1 วัน บัดนี้มื้อต่อไปก็เก็บเข้าตู้เย็น มันก็สิเป็น มื้อเช้าก็กินได้เลยนะครับ ข้ามคืนก็กินได้เลยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอนำเสนอการเฮ็ดส้มงัวแซ่บๆ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ เฮ็ดให้อีแม่ปิ้งกินนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆ ไปว่าผมสิเฮ็ดหยังนะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ